สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนัญญาผิวนวล นางสาวพิพิมลเจมราม และนางสาว Kwanchanok Kessuwan ค่ะ นักเรียนโรงเรียนพัทลุงจังหวัดพัทลุงค่ะ จะมานำเสนอโครงงานเรื่องลิปบาล์มจากทับทิมค่ะ
ปัจจุบันจะเห็นได้ว่าในหน้าหนาว มักจะมีคนประสบปัญหาปากแตก ปากแห้ง ปากลอกเป็นขุย เมื่อพูดถึงปากแห้ง ปากแตก พวกเรามักจะนึกถึงลิปบาล์มที่พอจะช่วยอาการนี้ได้ และแน่นอนว่าลิปบาล์มมีความชุ่มชื้น ใช้กับบริเวณริมฝีปาก และยังสามารถช่วยในเรื่องอาการปากแห้งหรือแตกได้ แต่พวกเราก็อยากให้มีส่วนผสมของผลไม้ด้วย จึงเลือกทับทิมมาเป็นส่วนผสม เมื่อพูดถึงทับทิม หลายๆ คนอาจยังไม่ทราบว่าทับทิมสามารถนำมาทำลิปบาล์มได้จริงหรอ ทับทิมเป็นหนึ่งในผลไม้สีแดงที่มีสารไฟโตนิวเทรียนสูงมาก นั่นเพราะในทับทิมมีสารให้สีแดงที่ชื่อว่าเบต้าไซซีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ กลุ่มของพวกเราเห็นว่าทับทิมมีสารอาหารมากมาย และยังมีสีที่สด จึงทำให้กลุ่มของพวกเรานำทับทิมมาทำเป็นลิปบาล์ม อาจทำได้ง่ายและสามารถนำไปใช้งานได้อีกด้วย วัตถุประสงค์ 1. เพื่อเปรียบเทียบการสกัดสีระหว่างการสกัดแบบปั่นสดและการสกัดแบบผง 2. เพื่อหาอัตราส่วนที่เหมาะสมในการทำลิปบาล์ม 3. เพื่อศึกษาวิธีการทดสอบความติดทนของลิปบาล์ม
วิธีการทดลอง การทดลองที่ 1 เปรียบเทียบการสกัดสีระหว่างการสกัดแบบปั่นสดกับการสกัดแบบผง ขั้นตอนการทดลอง การสกัดสีของทับทิมแบบปั่นสด 1. นำทับทิมล้างน้ำให้สะอาดและเช็ดให้แห้ง 2. นำทับทิมไปปั่นโดยไม่ต้องผสมน้ำ 3. นำผ้าขาวบางมากรองเอาแค่น้ำทับทิม การสกัดสีของทับทิมแบบผง 1. นำทับทิมล้างน้ำให้สะอาดและเช็ดให้แห้ง 2. นำทับทิมไปตากแดดประมาณ 2-3 วันจนแห้งสนิท 3. นำทับทิมมาปั่นให้ละเอียดแล้วนำมาตำอีกครั้ง 4. นำผงทับทิมที่ได้มากรองให้ได้ผงที่ละเอียดที่สุด การทดลองที่ 2 เพื่อหาอัตราส่วนที่เหมาะสมในการทำลิปบาล์มทับทิม ขั้นตอนการทดลอง 1. เตรียมส่วนผสมระหว่างวัสลีนต่อสีของทับทิมในอัตราส่วนดังนี้ สูตรที่ 1 30 ต่อ 2 สูตรที่ 2 30 ต่อ 3 สูตรที่ 3 30 ต่อ 4 2. ต้มน้ำให้เดือดนำมาใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ 3. นำส่วนผสมสูตรที่ 1 ใส่ในถ้วยแก้วที่นำมากรองในน้ำเดือด คนส่วนผสมให้เข้ากัน 4. เทลงในตลับเปล่านำไปแช่ตู้เย็นจนแข็งตัว การทดลองที่ 3 เพื่อเปรียบเทียบการติดทนของสี
ขั้นตอนการทดลอง นำลิปบาล์มทั้ง 3 สูตรมาทาในบริเวณข้อมือทั้งสองข้างในปริมาณที่เท่าๆกัน แล้วข้างหนึ่งลองซับด้วยทิชชู่ อีกข้างหนึ่งลองล้างด้วยน้ำเปล่า จากนั้นสังเกตและบันทึกผล
สรุปผลการทดลอง การทดลองที่ 1 เปรียบเทียบการสกัดสีแบบปั่นสดและแบบผง ผลการศึกษาพบว่า การสกัดสีจากปั่นสดมีประสิทธิภาพมากที่สุด โดยมีค่า RGB ได้ค่า R เฉลี่ย 73 บวกลบ 21.62 ค่า G เฉลี่ย 23.67 บวกลบ 8.31 ค่า B เฉลี่ย 35.33 บวกลบ 70.69
ในการทดลองที่ 1 พวกเราเลือกวิธีการปั่นสด เพราะมีประสิทธิภาพมากที่สุด
การทดลองที่ 2 เพื่อหาอัตราส่วนที่เหมาะสมในการทำลิปบาล์ม ผลการศึกษาพบว่าอัตราส่วนที่เหมาะสมในการทำลิปบาล์ม พบว่าสูตรที่ 3 มีอัตราส่วนที่เหมาะสมที่สุดในการทำลิปบาล์ม โดยมีค่า RGB ได้ค่า R เฉลี่ย 63.83 บวกลบ 0.76 ได้ค่า G เฉลี่ย 12 บวกลบ 1 ได้ค่า B เฉลี่ย 32.66 บวกลบ 2.08
ในการทดลองที่ 2 พวกเราเลือกสูตรที่ 3 ในอัตราส่วน 30 ต่อ 4 เพราะเป็นอัตราส่วนที่เหมาะสมที่สุด
การทดลองที่ 3 เพื่อเปรียบเทียบการติดทนของสี โดยการนำลิปบาล์มแต่ละอัตราส่วนมาทดลองทาที่ข้อมือในปริมาณเท่าๆกัน ผลการศึกษาพบว่าการซับด้วยทิชชู่สีของลิปบาล์มทับทิมจะติดทนน้อยกว่า โดยมีค่า RGB ได้ค่า R เฉลี่ย 24.33 บวกลบ 9.45 ค่า G เฉลี่ย 150 บวกลบ 6.24 ค่า B เฉลี่ย 113 บวกลบ 6.92
ในการทดลองที่ 3 การซับด้วยทิชชู่สีของลิปบาล์มทับทิมจะติดทนน้อยกว่า
ประโยชน์ของลิปบาล์มทับทิม 1. สร้างองค์ความรู้ใหม่โดยการนำทับทิมมาใช้ในการทำลิปบาล์ม 2. ได้เรียนรู้ถึงวิธีการสกัดสี 3. ได้เรียนรู้ถึงวิธีการทำลิปบาล์ม 4. ได้เรียนรู้และเข้าใจในการใช้เทคโนโลยีมากขึ้นมาทำโครงงาน